สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Veres เนาะซึ่งงาน Veres เป็น ป่ารุนที่ค่อนข้างนิยมมากครับผมในช่วงนี้เนาะ ว่าด้วยความที่อีกทีมนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกทีมนึงมี fighter เยอะๆเนี่ยตัว Veres จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ย จะมีดูดเลือดเนาะแล้วก็เป็นตัวที่เล่นระยะประชิดได้เก่งนะครับ เกมนี้ก็หลุดมีอาญาหลุดมาเนาะก็น่าจะเล่นง่ายมากขึ้นนะผมว่าอาญาเนี่ยนานๆทีก็จะหลุดมาเนาะ แล้วก็อาญาคู่กับ Veres เนี่ยโอ้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผม จริงอาญาคู่กับอะไรก็เก่งเนาะ ขอแค่แบบตัวมันสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับผม ในจังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผม ก็มีอาญา support ก็จะดีอย่างเงี้ยครับก็จะเขาก็จะช่วยเราฟาร์มเนาะ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะเกาะเราไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยผมสำหรับ Veres เนาะ แล้วก็เกมนี้ผมเล่นเป็นสายขวานเนาะก็คือสายกึ่งแท้งนะครับเพราะว่า อีกทีมเนี่ย fighter ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดผมเอาสาย damage มาเนี่ย ผมก็ว่า ผมจะยืนได้ไม่นานพอเนาะ จริงผมก็ยังไม่เคยลองเล่นสาย damage เลยนะสาย damage ล้วนครับผม แต่ก็น่าจะแรงน่าดูเนาะโอเคจังหวะนี้เราขึ้นบนนะครับผม <coughs> นี่เราดักนะเนี่ยเราอย่าเพิ่งโผล่นะผม โอเคอันนี้เขาโผล่ละนี้เรากระโดดใส่ตัวบางๆก่อนเนาะ carry นะผม แล้วค่อยมาเก็บที่ป่านะเกมนี้เป็น ตัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะผมเป็น carry ป่าเนาะก็จะสู้เราค่อนข้างยากนิดนึงเนาะเพราะว่า เป็น carry ที่ <coughs> ไม่มี skill หนีเท่าไหร่นะครับผม มีแค่ skill ที่ทำให้วิ่งไวเนาะโอเคจังหวะนี้เราลงมาเก็บ objective นะครับผม แต่จังหวะนี้เพื่อนเราโดนเนาะนี้ผมก็ไม่ได้เดินดูด้วยนะผมมัวแต่ดูมังกรนะว่าเขาเปิดมังกรไปยังนะครับผม โอเคแล้วก็ Veres เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เก็บ Objective ได้ช้าพอสมควรเนาะนี่ผมไม่ไอ้นี่ต่อนะไม่ไปเปิดนะครับผม ว่าเขาลงมากันเยอะกว่านะครับ นี้เดี๋ยวขอเก็บ buff แดงก่อนเนาะเดี๋ยวลอง ชะโงกหน้าไปดูเนาะ โอเคเขายังเพิ่งตีอยู่นะโอเคก็ไม่ต้องรีบก็ได้ผม เรารอไปลัดก็ได้เนาะ โอเคเราก็เก็บ creep ตัวนี้ก่อนนิดนึงนะครับ แต่จังหวะนี้ทรงแล้วไม่น่าได้เนาะโอเคจังหวะนี้ต้องรีบ skill ละ นี่ผมกระโดดไปแล้วผมอันนี้ดีนะที่กระโดดไปแล้วได้มาเลยนะผม อันนี้ที่เห็นว่าอีกทีมนึงตีผมไม่ค่อยเข้าเนี่ยคือมีแต่แทงเนาะ2ตัวเมื่อกี้ผม เป็นล็อกซี่เนาะแล้วก็เนี่ยครับผม carry ป่านะจำชื่อไม่ได้ผมชื่ออะไรวะ นะครับ ว่าต้นเกมเนี่ยอ๋อเซริก้าเนาะเซริก้าเนี่ยต้นเกมมันยัง damage ไม่ค่อยแรงเนาะ ด้วยความที่เป็น carry นะครับผม ก็เลยนั่นแหละฮะยิงผมไม่ค่อยเข้าแล้วเมื่อกี้แล้วก็บวกกับ เนี่ยครับผมอาญาเนี่ยก็ให้เกาะเราด้วยนะเมื่อกี้นะครับ ก็ตัวเราเป็นตัวที่เล่นต้นเกมเก่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกทีมเนี่ยจะค่อนข้างทำอะไรเรายากเนาะในช่วงต้นเกมนะครับอันนี้ไม่ต้องรีบออกเนาะ ก็ให้เพื่อนเรามารับคลิปนะโอเคในวันนี้มาเก็บมังกรเล็กเลยครับผม ตีไปเลยเนาะเนี่ยครับ เกมนี้เราจะเล่นค่อนข้างสบายเนาะเพราะว่าเนี่ยครับผมมีอาญาเกาะหัวเนาะ นี่ตอดนะแต่เขาจับแล้วนะครับผมนี่ผมพลาดนะนี่โดนจับนะครับผมตายเนาะ นี่อาญาเพื่อนเราก็ตายด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่เป็นไรอ๋อมันจะไม่ตายเนาะ แน่ใจเหมือนกันนะผม โอเคก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมผมเล่นป่าเนาะถึงแม้จะเล่นเป็นตัวที่เล่นต้นเกมเนาะแต่ก็ เอามาป่าก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับผม แล้วค่อยเอาไปเล่นตาม timing เนาะ นี่ผมตัดมาตอนเก็บ objective เสร็จเลยเนาะฟาร์มเสร็จนะครับ ก็ สำหรับ ตัวเวเลสเนาะค่อนข้างเก่งนะผม แล้วก็แต่ตัวมันจะแพ้ทางพวก assassin ป่าเนาะตัว carry ป่าก็ค่อนข้างแพ้เหมือนกันนะ เอเรนดอนโอเคจังหวะนี้ผมเลือกที่จะนี่ครับผมโฟกัส carry เขาก่อนนะเนี่ยเห็นไหม ตัว damage ครับอันนี้ก็มา mage เนาะ มาเล่น mage ครับอันนี้ mage เขาโจ๊กนะเปลี่ยน target แล้วครับผมเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับผมเอาป่าก่อนเนาะแล้วค่อยมาเล่น mage เขาใหม่นะครับ วันนี้โดนจับเนาะ <coughs> ก็เลยอดเลยนะผมอด kill เลยนะ แล้วก็ล็อกซี่เนี่ยเป็นตัวนึงที่ค่อนข้างเก่งมากนะผมใน rank เนาะตอนนี้นะครับผมตัวมันค่อนข้างเกรียนเนาะ ก็จะ ทำให้เล่นยากนิดนึงเนาะอย่าง fighter อย่างเงี้ยก็จะสู้ล็อกซี่ยากเนาะเพราะว่าตัวมันต้องประชิดอยู่แล้วไง แล้วล็อกซี่ก็เป็นตัวประชิดเหมือนกันนะผม ล็อกซี่ก็จะค่อนข้างได้เปรียบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรผมเกมนี้เราก็เอามาแก้ทางล็อกซี่ได้เหมือนกันเนาะ เพราะความที่เขาเป็น fighter เนาะก็คือถ้าเขาจับเราไม่ได้เนี่ยเขาก็จะโดนเราเล่นฟรีเหมือนกันนะครับผม เกมนี้ผมขึ้นไอ้นี่เจาะเล็กไว้ก่อนเนาะเพราะว่า ผมยังไม่รีบขึ้นเป็นมูลาเนาะเพราะว่าอีกทีมนึงเกาะยังไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เลยมันจะยังไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพอะไรนะออกมาแค่นี้ก็พอเนาะ ครับเพราะว่าตัวมันกระโดดใส่ตัวบางๆก็แรงอยู่แล้วเนาะ ก็มีจอก่อนเล็กก็แรงเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมูลาตอนที่กลางเกมหน่อยนะครับผมพอแทงอีกทีเขาพอมีของเนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยผมตัดมาตอนฟาร์มเสร็จเนาะ อาญา มาก่อนนะโอเคจังหวะนี้มาช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ นี่ครับด้วยความเป็นล็อกซี่นะอันนี้เรารอ ulti เลยนะ นี่ครับผมเห็นไหม แล้วก็ ulti Veres เนี่ยทุกคนก็หลายคนก็น่าจะรู้นะก็คือถ้าเกิดอีกทีมเนี่ยเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดเนี่ย โดนไปก็คือเกือบตายเลยนะคือแทบจะตายนะแล้วก็ ulti เป็น true damage ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกดล็อก shield มาเนี่ยแล้วเลือดน้อยๆเนี่ยโดน ulti ไปก็ตายเหมือนกันเนาะโอเคจังหวะนี้ต้องมารับกลางนิดนึงเราโฟกัสแค่ป่าก่อนนะเนี่ยครับ ตัวบางๆเนี่ยเราโฟกัสก่อนเลย แล้วค่อยมาโฟกัสตัวอื่นแทนนะครับผม ก็คือเน้นโฟกัสตัว damage เป็นหลักก่อนเนาะสำหรับ Veres นะครับผม ว่าตัวเราเนี่ยมี skill กระโดดเข้าไปถึงตัวเนาะ เดี๋ยวจังหวะนี้ mage เราตายนะผมไม่ใช่ mage นะขอไปเป็นออชีเนาะดูผิดนะผม เสียดายเนาะยังเสียกลางอยู่แล้วผมก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ โอเคเรากลับมาฟาร์มต่อเรื่อยๆครับผม โอเคฟาร์มเสร็จก็มารับล่างเนาะเนี่ยครับผมโอเคก็มารับกับเพื่อนด้วยเนาะ ตอนนี้เราโอเคผมขึ้นเป็นมูลาเนาะอันนี้ผมจะออกทอยอันหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดตอนฟาร์มไว้แทนนะคือมันใช้เวลาตีค่อนข้างนานอยู่นะสำหรับ Veres jungle นะผมเก็บ object เนาะ นี่โดดใส่เลยครับเห็นไหม ว่าของเราค่อนข้างนำเนาะ นี่ดูจังหวะดีๆครับผมยังไม่ต้องรีบตีนะเพื่อนเราโดนจับอยู่ แต่จังหวะนี้ผมโดนจับด้วยเหมือนกันนะผมก็เลยตายเนาะ เนี่ยครับผม ตัวเราจะค่อนข้างแพ้ล็อกซี่อยู่พอสมควรเนาะ ก็จะแพ้ทางกันไปกันมาอยู่นิดนึงนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับผมเราตอนนี้ตายไป3แล้วแต่แล้วก็ เกมก็ไม่ได้เสียหายมากนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะโอเคจังหวะนี้มาต้องมา red buff นะเพราะว่าไฮยาเตะเขามานะผม ไม่เกี่ยวเนาะนี่ยัง save red buff ได้อยู่นะครับ โอเคแล้วก็ใกล้จะได้ทอยละก็โรลิออนก็จะทำอะไรเรายากขึ้นแล้วนะครับ <coughs> โอเคจังหวะนี้เห็นไหมครับ คือล็อกซี่ค่อนข้างเก่งมากนะใน patch นี้นะครับผม แล้วก็ในแข่งเนี่ยโหนิยมหยิบกันมามากเลยนะ ล็อกซี่เป็นตัวที่กดดันแบบได้ดีมากเลยนะครับผมโอเคนี้นี่ครับผม อย่างที่บอกผมว่ากดดันใส่ตัวบางๆก่อนเนาะนี่เห็นไหมครับแล้วค่อยมาเอาตัวหนาๆแทนนะเพราะว่าอีกทีมเนี่ย fighter ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมี damage นะผม นี่กระโดดใส่ carry นะแต่แบบ ผมไป skill หนึ่งใส่แทงเฉยเลยเนาะไม่ได้เล็งนะครับผม ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ยังไปได้เนาะผมไปปิดได้อยู่นะ โอเคนี่ฉี่ได้นะผมฉี่ผักสวยนะโอเคแล้วก็ได้มังกรด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเขาค่อนข้างเสียเปรียบไปนะ โอเคผมก็ได้ triple kill แล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็มากลางเนาะจริงควรจะรอ mage นิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ผมก็เดินไปล่างเลยครับผมไปรอรับเนาะเผื่อเขาเดินมานะครับ นี่ผมคิดว่าผมสู้ได้เนาะถึงเลือดจะน้อยเนาะ นี่ก็ไปรับป้อมเนาะแต่ก็ไม่ทันนะผม creep รถตีค่อนข้างแรงมากเลยนะผม ไม่เป็นไรเราก็ดัน wave ต่อไปครับผมดัน wave นี้เสร็จเดี๋ยวไปทำเลนอื่นต่อเนาะ อันนี้ก็โอเคเก็บนกเก็บอะไรไปนะผมเปิด map ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอีกทีมเนี่ยเขาทำอะไรเนาะโอเคเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมผม พอ creep ขึ้นแล้ว เราดัน wave เสร็จหรือว่าไม่ได้ทำอะไรต่อเนี่ยก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับผม ฟาร์มเสร็จนี่ครับผมก็มา gank กับเพื่อนนะครับ นี่ก็เดินเปิดพุ่มได้เลยเนาะเราเดิน face check ได้เลยนะครับผม อันนี้โดนไปเจ็บอยู่นะสำหรับล็อกซี่ครับผมแล้วก็ล็อกซี่เกมนี้ไม่ได้ออกเป็นสายกึ่งแท้งกึ่งเวทนะ จะออกเป็นสายเวทล้วนซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็มีแท้งชิ้นเดียวก็คืออากูนี่เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีเนาะ ทีนี้เราก็ให้ red buff carry เลยก็ได้ผมช่วง late game แล้วเนาะ carry เราจะได้เล่นสบายนะครับเวลา kite เนี่ยมันจะได้ตอดสบายเนาะ นี้เกี่ยวแต่ไม่โดนนะผมก็ไม่เป็นไรถอยก่อนนะครับ อย่าลืมผมว่าเราควรจะโฟกัสใส่ตัวบางๆก่อนเนาะเนี่ยอันนี้ล็อกซี่มานะนี่เห็นไหม เจ็บนะครับเนี่ยนี่ ulti ไปเลยเนี่ยตายเลยเห็นไหมครับ true damage แล้วก็เรียบร้อยผม ป่าเขาแหลมนะ ป่าเขาแบบยืน position ผิดไปนิดนึงนะผมนี่ก็มา หา mage เนาะ mage เขากด skill 2ไวไปนะครับผม นี่ก็จะเล่นต่อนะแต่ไม่ถึงครับผมเกี่ยวไม่โดนนะเขาสไลด์ออกพอดีครับผม วันนี้ตายไป4นะผมถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ ตายไป4ก็น่าจะได้ป้อมกลางแหละอันนี้ผมขึ้นไปทำ wave บนเนาะเพื่อให้ creep บนเนี่ยมาถึงป้อมทันนะครับ ว่ายังไงสักกลางเราก็ได้แหละแล้วก็ patch นี้เนาะก็ creep จะเดินช้าลง 80 เปอร์นะผม10 วินะครับผม เมื่อป้อมที่2โดน ทำลายนะครับ ก็เลยโอเคแยกดันดีกว่าเนาะให้ creep มาทำ ข้างบนดีกว่าครับผม <coughs> เสร็จแล้วโอเคเราได้กลางจังหวะนี้คุ้มนะครับผม แล้วบนที่ทำไว้เนาะนี่ครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะถ้าเกิดผมไม่ทำบนเมื่อกี้ก็คือเราจะได้แค่ป้อมกลางป้อมเดียวเนาะ โอเคเสร็จแล้วเราก็อันนี้เพื่อนติ๊กให้ไปเก็บ objective แล้วโอเคเราก็ไปเก็บ objective ครับผม อย่างที่บอกว่าตัวเราเก็บ objective ช้าเนาะก็ควรจะมีเพื่อนมาช่วย เก็บด้วยนะครับ เนี่ยก็จะทำให้เก็บไวขึ้นเนาะแล้วก็เป็นวิปด้วยนะครับผมเกมนี้ ทีนี้ก็เซตเคลียร์ไว้เนาะ ไว้กันช็อตสุดท้ายเผื่อเราพลาดนะหรือว่าเอาไว้ยื้อเนาะ แต่วันนี้ผมกะจะให้red buff carry เนาะแต่เนี่ย <laughs> carry เขาไม่ตีนะผม ไม่ตีโอเคผมตีเองก็ได้นะผม จังหวะนี้เตรียมมาเล่นต่อแล้วผมเราได้ red buff แล้วเราก็จะเกี่ยวเขามาง่ายมากขึ้นนะครับ โอ้จังหวะนี้เขาเปิดมังกรนะวันนี้ผมขึ้นไปไม่ทันนะผม ไม่เป็นไร นี่เห็นตัวนะแต่ช้าไปหน่อยครับผม นี่ครับผมเราก็ยังโฟกัสเหมือนเดิมเนาะเนี่ยโฟกัสที่ป่าเขานะเขาไม่มี damage แล้วเอ้า mage เราเล่นดีด้วยนะ mage เราก็โฟกัสที่ carry เขาเหมือนกันนะจังหวะนี้คือตัว damage เขาตายหมดแล้วนะ เหลือแค่นี้ผม mage เขานะ นี่เกี่ยวถึงนะครับแต่เขากดแข็งเนาะ นี่ก็ไม่รอดนะผมนี่ครับ ไงก็ไม่รอดนะเพราะดักหน้าดักหลังแล้ว โอเคก็ทอใต้สี่ครับจังหวะนี้ก็ เหลือแค่อารัมตัวเดียวเนาะซึ่งก็น่าจะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ก็น่าจะจบแบบใสๆเนาะ โอเคเราเอาคนก่อนจบก็ได้ผมเนี่ยครับ โอเคครับผม ก็จบแล้วนะผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็สามารถนำไปเล่นกันได้ครับผม ก็อาญาเนาะถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ยเล่นได้เลยนะผมแนะนำว่าให้หยิบเลยนะว่าตัวมันเนี่ยเล่นกับใครก็เก่งนะครับ แล้วเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ